สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กับ Genshin Impact และ Spiral Abyss สำหรับเวอร์ชัน สามจุดสี่ นะครับ เอ่อรอบนี้นะครับชั้น สิบเอ็ด สิบสอง ก็จะมี monster ที่เปลี่ยนแปลงไปใหม่นะ โดยที่ Blessing นะครับ รอบแรกนะครับ เราจะได้ก็คือ combo สายฟ้าพืชนะครับ เออก็จะตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เล่น Damage นะครับ เป็นสายฟ้ากับพืชนะ ก็จะได้เปรียบนะครับ ง่ายๆเลยเขาทำมาเอ่อให้ โอ พี ของ Alhaitham นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูชั้น สิบเอ็ด กันก่อนเลยนะทุกคนนะ ชั้น สิบเอ็ด นะครับ monster ก็จะมีครึ่งแรกก็จะเป็นพวก Eremite นะครับ กับพวกโจรนะครับ ครึ่งล่างก็จะเป็นแบบพวกอ่า ลอคูนะครับ อันนี้คือปกป้องเสานะ จะไม่ได้ยากครับ ง่ายๆเลย ถ้ามีปกป้องเสาข้างบนก็ซูโคสนะครับ เวนติ คาซึฮะ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวรวบนะครับ ก็จัดไปเนาะ ห้องสองนะครับ ก็จะมีแบบเห็ดและตุ่นนะ วันนี้ก็ไม่ยากครับ ตัวรวบก็ยังคงอยู่นะครับ แต่ข้างล่างสังเกตว่ามีฮีโร่นะครับ อ่าต้องได้ใช้น้ำแข็งแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวของงูนะครับ งูใหม่นะ แต่ว่าเป็นงูเล็กนะครับ ไม่ใช่งูใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะต้านทานลมนิดนึงนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ข้างล่างตรงนี้ก็มีน้ำแข็ง เอ้ย มีสายฟ้าตรงนี้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นน้ำแข็งก็มาสองด่านนะนะ ด่านที่สามนะครับ อ่า นี่เรียบร้อยครับ ดอกไม้สายฟ้านะครับ ก็ถ้าใครมีน้ำแข็งหรือไฟนะ แต่ว่าน้ำแข็งก็จะไวกว่านะครับ ก็ง่ายๆเลยนะ มีน้ำแข็งมาด้วยนะครับ ข้างบนก็มีลมรวบนะ แต่ว่าดูตรงนี้ก่อนครับ เขาบอกว่าโบนัสความเสียหายไม้จะแรงเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใครที่ main นะครับ อัลเคซัมนะครับ ทีนารีนะครับ หรือว่านาฮิดะสาย ดี พี เอส เนี่ย ชั้น สิบเอ็ด ก็จะค่อนข้างง่ายเนาะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ เริ่มชั้น สิบเอ็ด ด่านแรกนะครับ ปกป้องเสานี่คือไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แล้วก็เอาซูโคสนำมาดูดนะครับ ซึ่งพี่ก็จะมีสายฟ้าเป็นไรเดนนะครับ แล้วก็เอามากับไฮเปอร์บลูมนะ เออใช้ตัวนางไอตัวเอกนะครับ เป็นตัวทำ damage เพราะว่าตัวเอกมันจะได้รับ blessing รอบนี้เนาะทุกคน เออ เพราะว่าตัวพืชมันจะตีแรงนะครับ ซึ่งถ้าสำหรับสายฟรีเนี่ย ตัวที่ตีแรงที่สุดนะครับ มีสเกลในการตีพืชที่แรงที่สุดก็น่าจะเป็นตัวเอกนะครับ เราก็ใช้ตัวเอกเป็นหลักนะทุกคนนะ แล้วก็เนี่ยพยายามรวบๆไว้นะครับ เออ ถ้าอยากจะทำ damage ก็ตัวเอกมาทำนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีจังหวะที่มอนมันตีเสาเราก็ไม่ต้องรีบนะ อืม เราใจเย็นๆได้นะครับ ใจเย็นๆได้เนี่ย อย่างตัวเนี้ย มันไม่ตีเสานะครับ ถ้ามันหันหน้ามาทางเราอย่างเงี้ย เราก็เดินเดินออกมาแล้วก็ไม่ต้องกลัวครับ เราค่อยๆตีแล้วก็เก็บพลังงานไว้นะทุกคนนะ อ่า นี่ เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเพราะว่ามันมีหลาย wave นะทุกคนนะ มันมีประมาณสาม wave นะครับ เดี๋ยวจะมาอีก wave หนึ่งนะ อ่า พอตัวนี้ตายนะครับ ก็เตรียมตัวใช้ซูโคสนะครับ เอาแปะพืชก่อนก็ได้นะครับทุกคนครับ แปะพืชไว้ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาซูโคสโยนรวบเข้าไปนะทุกคนนะ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บนะครับ <laughs> เห็นไหมเต็มจอเต็มจอไปนะรวบเต็มจอไปนะครับ ก็ร่วงนะทุกคนนะ หมดครับ ครึ่งแรกก็อย่างชิวๆครับสำหรับใครที่ปั้นซูโคสมาก็คือง่ายอยู่แล้วเนาะ ครึ่งล่างนะครับ ครึ่งล่างก็ เอ่อ เราเอาตัวยาเอะนะครับกับนาฮิดะมาเป็นตัว ดี พี เอส นะครับ ง่ายๆเลยก็คือเราก็จัดการเจ้าพวกมิติคูสามตัวนี้ให้เร็วที่สุดครับ อืม พวกมันจะลุมตีเสานะสามตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แช่แข็งได้ก็แช่แข็งนะครับ เออ แต่ว่าพี่ ก็ใช้สายฟ้านะครับ ผสมกับพืชนะครับ ก็ตีเข้าไปทีเดียวก็หมดละ อ่ะ เสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นรอคูสายฟ้านะครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้ว นี่เราก็เก็บพลังงานเก็บอะไรได้ก็เก็บไปเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ใช้ในด่านต่อไป เพราะว่าตัวนี้มันไม่ตีเสา แล้วก็เอาออกมายืนตีมุมๆครับทุกคนครับ เออ นาฮิดะตีมันแรงแล้วก็ตัวพืชตีแรงแล้วก็ตัวพืชมาตี อ่า ระวังครับ เลือดลดครับ
安如磐石。
เออ เลือดลด เดี๋ยวไปไม่ถึงชั้นสุดท้าย โอ้โห เลือดแดงเลยนะครับ ทุกคนครับ โดนยันติด อ่า กำแพงเรียบร้อยครับ ผ่านไปนะสำหรับด่านแรกนะครับ ด่านที่สองนะครับ ด่านที่สอง จึ๊บ อ่า โอเค ตุ่นมาก่อนนะครับ เว็บแรกจะเป็นตุ่นนะ เราก็ใช้ตัวเอกครับ ซึ่งก็ค่อนข้างเหมาะนะ เพราะว่าตัวเอกเนี่ย มัน มันปัดตุ่นให้ชะงักได้นะครับ ทุกคนครับ เสร็จแล้วก็โยนครับ รวบไว้นะครับ ทุกคนครับ พลังแห่งลมของซูโครสนะทุกคนนะ ก็จะทำให้เกิดการ Hyper Bloom ใน ระยะกว้างด้วยนะทุกคนนะ เออ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้บอกเลย ตูมเข้าให้นะครับ อ่ะ ค่อยๆลากๆไว้ เพราะว่ายังไงตัวพวกนี้มันดันเข้ามาแล้วอยู่แล้วครับ แล้วก็ เอ่อ สเกลพลังมันไม่ใช่ตัวที่แบบสเกลพลังเยอะนะทุกคนนะ เป็นตัวสเกลพลังน้อยๆครับ ซึ่งมันมีกันเยอะเฉยๆครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเห็ดนะทุกคนนะ พอเป็นเห็ดก็รวบครับเหมือนเดิมครับ เออ แต่ระวังมันดันเราออกมานอกวงนะครับ ก็ ให้กดพุ่งๆสไลด์สไลด์ไปด้านข้างเวลาโดนเห็ดดันนะครับ ทุกคนครับ เราจะได้แบบเดินกลับเข้ามาในวงได้นะ อืม เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆหายหมดแล้วนะทุกคนนะ เออ ชั้นสิบเอ็ดเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่ามันมีเวลาให้เราตีตั้งห้านาทีนะครับ ในด่านแรกกับด่านที่สองนะ มันจะไปเร่งแค่ด่านที่สามด่านเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครึ่งล่างก็ เป็นไปได้ก็อย่าลืมเก็บพลังพลังงานไว้ด้วยนะครับ เอ่อ เริ่มต้นคือการสู้กับตัวของ
冻结吧，这
เอ่อ
将是你。
เฮกเตอร์นะทุกคนนะ เออ ก็ไม่มีปัญหาครับทุกคนครับ
天动万象。
เราก็ทำ damage ไปก่อนเลยนะทุกคนนะ ก็ใช้สายฟ้านะครับ ใช้พืชนะครับ ซึ่งมันตีแรงนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ พอมันร่วงแล้วนะครับ ตัวเนี้ยมันไม่ได้มี buff พิเศษนะครับ แล้วก็ตัวของการคลายน้ำแข็งของมันก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเอาขยะมาตัวเดียวนี่คือค่อนข้างจะฆ่ามันได้อย่างรวดเร็วแล้วนะทุกคนนะ แล้วยิ่งเรามีพืชด้วยอ่ะก็จะช่วยทำให้ ในการทำลายโลกมันรุนแรงมากขึ้นนะครับ มาถึงเจ้างูเล็กนะทุกคนนะ งูเล็กไม่มีปัญหาครับ เออ เหมือนไส้เดือนนะ คิดซะว่ามันเป็นไส้เดือนนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ ลมตีมันไม่เข้าเราก็ใช้พืชนะครับ เป็นหลักอยู่แล้ว เพราะว่ามันบัฟพืช สังเกตว่าตัวนางเอกนะครับ กับตัวของนาฮิดะนะทุกคนนะ ใส่ของธรรมดาทั่วไป แต่ก็ตีทีละ สองสามหมื่นได้เลยนะครับ อืม ตอนนี้ก็คือพยายาม save พลังงานนะครับ เออ พยายาม save พลังงานตัวนี้ ตัวของยาเอะไม่เต็มนะครับ แต่มันตายซะแล้วครับ นาฮิดะตีแรงเกินไปนะ อ่ะ ต่อไปครับ ด่านที่สามนะทุกคนนะ ด่านที่สาม ด่านนี้เราต้องทำเวลาภายในสามนาทีนะครับ เริ่มต้นมาก็มีสลามรวมๆกันอยู่นะครับ เออ ก็ไม่มีปัญหาเพราะมีซูโคสอยู่ครับ บอกเลยว่า เข้าทางครับเนี่ย เอาซูโคสมากดกระพือแบบนี้ครับ มันจะกระแทกกันเองแล้วเดี๋ยวมันก็จะตุยเย่ไปเองครับ รวบได้ก็รวบไปด้วยนะทุกคนนะ จึ๊บ จึ๊บก็ให้นะครับ อ่ะ ถ้าเหลือตัวตัวสายฟ้าก็เอาตัวเอกมาตีครับ ตัวเอกมาตีแรงนะ อ่า โอเคครับ คราวนี้ก็จะเป็นตัวของซามูไรสองตัวนะ ถ้าตีพร้อมกันได้ก็ ก็จะสำเร็จนะครับ แต่ว่าถ้าตีพร้อมกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะ พยายาม อ่า <laughs> มันชั้นสิบเอ็ดเลือดมันไม่เยอะหรอกนะครับ เออ ตีๆไปเถอะนะ ง่ายๆเลย อ่ะ ตอนเนี้ยซามูไรมันตายไปหนึ่งตัวครับ แล้วก็ลูกน้องมันหมดแล้วนะทุกคนนะ เหลืออีกหนึ่งตัวครับ มันชาร์จพลังละ ก็พยายามล่อมันเข้าวงนางเอกแล้วกันทุกคน เพราะว่า จำไว้ว่าตัวพืชตีแรงที่สุดนะครับ ในชั้นสิบเอ็ดนะ เพราะฉะนั้นเราก็เน้นเอาตัวพืชตีครับ เน้นเอาตัวพืชตี อืม เราต้อง เอ่อ ทำเวลานะครับทุกคนครับ ภายในหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ เออ จะดีนะทุกคนนะ หนึ่งนาทีครึ่งจะดีนะครับ เดี๋ยวจะได้มีเวลาตีดอกไม้ด้วย โอเค เรียบร้อยครับ ง่ายๆทุกคน อยู่ในวงก็คือ สองหมื่น สามหมื่น นะ อ่ะ ต่อไปนะครับ ตีดอกไม้นะทุกคนนะ
安如
ดอกไม้เนี่ย เออ ถ้าไม่ได้แบบเอาไฟเอาธนูน้ำแข็ง เออ ลูกยี่เอาไดโอน่า หรือว่าตัวของ อ่า
这刹那将是你的永恒。
การอยู่นะ เออ จะตีมันได้ดีมาก เพราะว่าเราสามารถเล็งยิงหัวมันข้างบนได้ครับ แต่ทีนี้พอมันเป็นขยะ เราเล็งตีหัวมันข้างบนไม่ได้นะครับ อย่าลืมทำลายไอ้ตัวแบบดอกเล็กตรงนี้ด้วยนะ เออ เดี๋ยวมันระเบิดพลังใส่เรานะครับ อืม
固若金汤。
แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวรอให้มันแบบ รอให้มันงอหัวลงมาอย่างนี้ครับทุกคนครับ แล้วก็ค่อยๆพ่นใส่มันไปนะ เออ อันติขยะมาแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวรอจังหวะ นะครับทุกคนครับ รอจังหวะ
冻结吧
ต้องเฉียวมากนะครับ พยายามดูข้างล่างทุกคน ถ้ามันเอาไอ้ลูกกระตามันลงมาข้างล่างแล้ว เราก็จัดการเอาน้ำแข็งแปะมันเลยนะ อ่า ลงมาแล้วนี่ครับ ทุกคนครับ ลงมาแล้ว ไม่ทันดูครับ
安如
กางโล่ก่อนนะ
抱歉啊。
ไม่ต้องรีบครับทุกคนครับ ยังมีเวลา เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันล้มแล้วปุ๊บนี่มันก็โดนทีเดียวครับ เพราะมันมีเลือดแค่ประมาณ สองแสน เองนะ ตัวในชั้น อ่า สิบเอ็ด นี่ไม่ได้แบบ โอ พี เลือดนะครับ เนี่ย เรียบร้อยนะครับ ก็เอานาฮิดะตีรัวๆนะทุกคนนะ
此乃天道。
จังหวะนี้นะครับ อู้ เรียบร้อยครับ อย่างรวดเร็วนะ เว็บเดียวหมดนะครับ ก็ ง่ายๆสำหรับชั้น สิบเอ็ด นะครับทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ